มาที่เหตุการณ์สลดในวงการตำรวจนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพักสภ.ศรีสำโรงในจังหวัดสุโขทัยนะครับกรณีที่
ครับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงผู้บังคับบัญชาเสียชีวิตคาโรงพักนะครับคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือพันตำรวจโทจักรโรมทุบแจ่ม ตำแหน่งสารวัตรปราบปรามสภ.ศรีสำโรงนะครับก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด เก้า มม ยิงใส่ผู้กำกับสภ.ศรีสำโรงก็คือพันตำรวจเอกธนัทพงศ์ประเสริฐสิริประภานะครับเสียชีวิต โดยหลังจากเกิดเหตุทางสารวัตรคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็ ขับรถยนต์หลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุนะครับแต่ว่า ระหว่างทางนี้ก็ถูก เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ไล่ล่าติดตามนะครับในระยะประชันชิดจนที่สุดแล้วเนี่ยรถยนต์คันที่หลบหนีเนี่ยเสียหลักนะฮะแล้วก็ ไปพุ่งชนต้นมะม่วงข้างทาง คนที่ก่อเหตุเองก็บาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุนะครับขณะที่ผู้กำกับก็เสียชีวิตนะครับ
อืม
ส่วนปมเหตุเนี่ยนะครับ จากการสอบถาม คนที่เป็นพยานแล้วก็เป็นตำรวจที่ทำงานอยู่โรงพักเดียวกันเนี่ยนะครับ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย สารวัตร จักรโรมเนี่ยก็คือมีนิสัยเนี่ยชอบดื่มสุรา
ครับ
บางครั้งก็ดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ถูกทางผู้กำกับ เรียกตัวไปตักเตือนตอนหลังเนี่ยทำหนังสือทีแรกก็ว่ากล่าวก่อนตอนหลังทำหนังสือตักเตือนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ จนที่สุดก็มีการตั้งกรรมการสอบด้วยแล้วก็มีคำสั่งระงับไม่ให้สารวัตรใช้อาวุธปืนประจำกาย นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สารวัตรรายนี้เนี่ยเกิดอาการเครียด
อืม
แล้วบางคนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยสารวัตรคนนี้เนี่ยดื่มเหล้ามาทั้งคืนจนถึงเช้า
โอ้โห
แล้วมีการประกาศด้วยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะไปยิงผู้กำกับ
โอ้โห
เสร็จแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ เนี่ย ก็เลยทำให้วันนี้ทางผบตรก็ต้องบินด่วนนะครับเพื่อ ไปเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพให้กับพันตำรวจเอกธนัทพงศ์ประเสริฐสิริประภานะครับซึ่งล่าสุดนะฮะ ศพเนี่ยก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดไทยชุมพลในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วตัวผู้กำกับเองก็ได้รับการเลื่อนชั้นยศนะฮะเจ็ดชั้นยศเป็นพลตำรวจเอกเงินเดือนเพิ่มห้าขั้นบำเหน็จพิเศษยี่สิบห้าเท่านะครับ ก็ถือว่าเป็นคือเป็นการเสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ คนยิงสารวัตรก็หนีไม่รอดใช่ไหม
ครับ
ขับรถไปชนต้นไม้อาการสาหัสไม่ตายด้วย
สาหัส เออ
ไม่ตายด้วย
และตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วด้วย
ครับ
นะทั้งๆที่ตอนเช้ามืดวันนี้ภรรยาของผู้กำกับก็เล่าให้ฟังว่าตัวสารวัตรเนี่ยโทรไปแต่เช้ามืดเลย บอกว่าจะทำเรื่องขอย้ายไปอยู่อุตรดิตถ์แล้ว
อืม
นะจะทำละจะทำเรื่องขอย้ายไปละนะฮะไม่อยู่ละทางด้านของผู้กำกับก็ยังบอกประมาณว่าก็จะ เดี๋ยวจะดูให้ก็จะย้ายให้นะเพราะว่าอุตรดิตถ์นั้นก็คงจะเป็นบ้านเกิดของสารวัตรนะฮะ
ครับ
แต่ก็นะฮะพอสายๆก็เข้ามายิงเลย
อืม
โอ้คง คงดื่มมาเต็มที่เลย
ทั้งคืน
นี่ฮะ
มีเรื่องเกี่ยวกับของตำรวจนะครับ คือ มาตรการใหม่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านปัจจุบันก็คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
ครับ
ครับ
ก็คือให้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งสำหรับทุกพื้นที่ในการที่จะ กำจัดป้องกันปราบปรามพวกเด็กแว้นนะฮะที่ชอบซิ่งที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์นะฮะ
โอ้โห อ๋อเหรอ อืม
วันนี้เขาก็เลยมีนี่
อะไรฮะ
มีตัวแทนของบริษัทพรีสิพาร์ทนะครับเขาเอาเครื่องนี้มาให้ดูลองดูการทำงานของมันดูนะฮะ
อะไร
พอกดเข้าไป มันจะมีแขนอยู่สองข้างนะฮะ พอดึงแขนสองข้างเข้าหาตัวพรืด
อืม
นี่ฮะ มันก็จะมีน้ำหนามเนี่ยยื่นออกมา
เออ
เออ อยู่กับคล้ายๆกับตัวเหล็กที่ยื่นออกมาเห็นไหมฮะ
เหมือนเหมือน โรยตะปูเรือใบอ่ะแต่นี่เป็นเครื่องนะฮะ
เหมือนโรยตะปูระบาย เป็นเครื่องดัก
เออ
มอเตอร์ไซค์นี่นะฮะพอกดปุ๊บมันก็จะยาวพรืดออกมา ยาวประมาณสักสี่เมตรครึ่งสี่เมตรห้าสิบนะฮะ แล้วขนาดของตัวนี้มันก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับเขาเรียกว่าซิ่งสั่งลา
ซิ่งสั่งลา
เครื่องมือดักรถมอเตอร์ไซค์กวนเมืองซิ่งสั่งลายี่ห้อบางระจัน
โอ้โห
เห็นไหมมันก็จะมีหนามๆแบบนี้
ครับ
แล้วคนเจ้าของอุปกรณ์ของบริษัทนี้ฮะก็คือคุณณรงค์จิตเนื่องเขาบอกถ้ามอเตอร์ไซค์ขี่มานะมาเร็วๆแล้วทับไอ้นี่นะฟุบ ยางจะแบนทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม
ถ้านั่งมาสองคนซ้อนมาสองคนเนี่ยขับออกไปได้อีกประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรก็ไปไม่ได้แล้ว
เออ
ถ้านั่งมาคนเดียวก็ยังต่อไปได้อีกประมาณสักห้าสิบเมตรพอยางแบนปุ๊บเนี่ย
นี่
มันก็จะไปไหนไม่ได้ละขี่ต่อไปไม่ได้
ครับ
ก็จะต้องถูกจับ
ลองดู
ปาบ
นี่เห็นไหมฮะ
แต่ไม่ล้มนะ
ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
เครื่องนึงเนี่ยมันประมาณสัก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันนี้สำหรับดักมอเตอร์ไซค์แต่ถ้าจะดักรถซิ่งเนี่ยตัวมันจะใหญ่กว่านี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
อื
บาท
ม
ที่เขาเอามาสาธิตก็เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเกรงกันว่า เออถ้าไปดักมันแล้วก็ปรากฏว่า มันขับต่อแล้วมันไปล้มหรือเกิดอุบัติเหตุตายขึ้นมาแล้วก็ยุ่งแน่
ครับ
ใช่ไหมฮะอาจจะมีคนกล่าวหาว่าแหมตำรวจเกินกว่าเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออ
อืมอืม
แต่นี่เจ้าของเขายืนยันว่าทดลองมาแล้วหลายครั้งไม่มีไม่มีอุบัติเหตุ
ไม่ไม่ล้มทันที
ใช่
ไม่ล้มทันทีคือถ้าล้มทันทีหรือว่าล้มถ้าล้มทันทีแถวแถวนี้นะฮะสมมติว่าไปแล้วล้มทันทีเลยนะระยะไม่กี่เมตรเนี่ยไอ้คันหลังเนี่ย
ครับ
มันจะมาล้ม
อืม
แล้วมันอาจจะมีบางคันที่ล้มลงไปแล้วฟาดไปถูกไอ้ไอ้เหล็กหนามเนี่ย
ล้มตรงหนาม
ใช่
อ๋อ
คือถ้าเกิดมีคันอื่นไปล้มก่อน
ล้มก่อน
ล้มล้มเลยเหล็กหนามนี่ไปสัก สองสาม เมตร
ครับ
นะหรือว่าประมาณสิบเมตร
อ่า
แล้วอย่าลืมว่าพวกที่มันซิ่งเนี่ยมันไม่ได้มาคันเดียวนะ
มาเป็นกลุ่ม
มันมาเป็นกลุ่มบางทีสี่ห้าสิบคันใช่ไหม
ครับ
เออ
ไอ้ไอ้เนี่ยแหละอีกหลายสิบคันหลังนี่แหละ
อืม
โอ้
ถ้าเพื่อนล้มอยู่ตรงนี้แล้วมีระยะห่างจากไอ้เหล็กหนามเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ยมันจะมาล้มเอาลงตรงนี้พอดีนะ
อืมระเนระนาดเลย
อ๋อ
ระเนระนาดเลยแล้วทิ่มเลยทิ่มแทงเลย
โอ้โห
เข้าหน้าเลยไม่ได้เข้าหรอก
เข้าหน้าเลยตายไปเลยอะตายไปเลย
ตำรวจ
ตายไปเลย
ตำรวจโดนด่าอีกอย่างนั้นน่ะ
อย่างนั้นโดนแน่
เออ
แต่นี่ก็แสดงว่าไปได้ไกลเลยถ้าไป
ครับ
ไปได้ไกล
ซะถ้าคนเดียวไปได้ห้าสิบเมตรนี่ก็แสดงว่าไปได้ไกลพอสมควร
ใช่
อืม
เจ้าของเขายืนยันมันไม่มีอุบัติเหตุมันทำให้ยางยางมันแบนอ่ะพอแบนแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ก็แผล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 
อืม
แต่คงจะต้องใช้ มันมันใช้คนใช้คนปล่อยใช่ไหม
ไม่ใช่คนปล่อยก็เท่ากับว่าตำรวจต้องไป
ใช้คนปล่อย ต้องไปปล่อยซุ่มปล่อยเออ
ซุ่มดู ซุ่มปล่อยใช่ไหม
เออไปซุ่มปล่อยแต่ถนนบางบางเส้นเนี่ยมัน มันไม่มีที่ซุ่มนะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันไม่มีที่ซุ่ม
ถนนบางเส้นมันอย่างมอเตอร์เวย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เออไม่มีที่ซุ่ม
มันไม่มีที่ซุ่มนะ ฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่สามารถพัฒนาการให้มันแบบอีกนิดเดียวแบบใช้รีโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
ไปตั้งไว้แล้วก็แบบใช้รีโมทคืออาจจะอยู่ตำรวจอาจจะอยู่ห่างนั้นมาอีกสักนิดนึงแล้วก็กดรีโมท
อืม อ่า
อืม
แต่นี่ต้องใช้ตำรวจไปคอย
ไปบีบปุ๊บ
คอยคอยปล่อยเนี่ยมันมันเห็นนะ
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็ถนนเส้นหนึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันต้องใช้ปล่อยสองสองสองฟากใช่ไหมต้องมีอีกด้านอีกฟากหนึ่งตรงนู้น
สองด้านใช่ไหม อืม
แต่ก็ดีฮะดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อืม
เออ
นะ
เด็กแว้นเดี๋ยวนี้ยกล้อไงยกล้อข้ามมาเลย
โอ้เอาเอาเถอะ ยกล้อข้ามไปหน่อยตำรวจเขาจะใช้เครื่องปล่อยไอ้ลวดสลิง อยู่ตรงนั้นโอ้
มันก็ระดับคอพอดี
ใช่ ถ้ายกล้อนะ
ครับ
ถ้ายังไม่หยุดนะ อ่ะเราพักกันอีกครู่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ